สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ อี พี ห้า และ อี พี หก เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่แก๊งสี่สหายของแม่สาวนักธนูกำลังช่วยกันกำจัดซอมบี้ที่วิ่งเข้ามาหวังจะโซยพวกเธออยู่ หลังจากกำจัดซอมบี้จนเกือบหมดแล้ว เธอก็รีบวิ่งไปที่ห้องม ห้าทับห้าทันที เพราะหวังจะตามหาน้องชายของเธอ แต่พอกวาดสายตาเข้าไปแล้วก็เจอกับซอมบี้ยืนเต็มไปหมด อย่างกับจะเคารพธงชาติหน้าเสาธง แต่ก็ไม่พบน้องเธออยู่เลย สาวนักธนูเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบปิดประตูกันไว้ ตัดมาที่สสนักการเมืองและพ่อของอนโจ ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของทหารก็เข้ามารับพวกเขาและช่วยเหลือได้แล้ว มาทางฝั่งของแก๊งใหญ่ ทุกคนก็เหมือนจะนั่งตัดพ้อกันถึงเรื่องที่ไม่มีใครมาช่วยอยู่ แต่ระหว่างนั้นเองซูฮยอกก็ปีนหน้าต่างกลับเข้ามาพอดี เพื่อนๆที่เห็นก็รีบถามทันทีว่าชองซานอยู่ไหน มือถือได้มาหรือเปล่า แต่พี่เข้มซูฮยอกของเราก็ไม่ตอบอะไรเพื่อนเลย เอาแต่ยืนตกใจเท่ๆอยู่แบบนั้น หลังจากได้สติสักพัก พี่เข้มซูฮยอกก็บอกกับเพื่อนๆไป ว่าเขาแยกกันหนีกับชองซานแล้วก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย ที่เขากลับมาแค่คนเดียว มาทางฝั่งของชองซานตอนนี้ก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนทั้งซอมบี้ทั้งไอ้ทรงผมขัดใจแม่ มันไล่ปามีดใส่ชองซานปาเอาปาเอาปาเป็นเป้าเลย ชองซานวิ่งไปเรื่อยๆจนไปถึงห้องสมุดก็ดันเจอกับหนุ่มแว่นคนหนึ่งที่หลบซอมบี้อยู่บนตู้ ไม่รอช้าชองซานก็รีบวิ่งขึ้นไปหลบด้วยทันที หนุ่มแว่นก็เลยถามชองซานว่าโดนกัดมาหรือเปล่า ชองซานก็บอกว่าเขาไม่ได้โดนกัด แต่พูดไม่ทันจบหนุ่มแว่นก็ผลักชองซานตกลงไป แล้วมันจะถามเพื่ออะไร ทันใดนั้นเองไอ้หนุ่มทรงผมขัดใจแม่ก็กระโดดขึ้นมาผลักหนุ่มแว่นตกลงไป จนโดนซอมบี้ลมกินอย่างอร็ดอร่อยเลยทีเดียว ชองซานก็วิ่งหนีขึ้นไปหลบบนตู้อีกครั้ง แต่พอหนุ่มทรงผมขัดใจแม่ก็ตามขึ้นมาด้วย แล้วก็บอกให้ชองซานส่งมือถือที่ถ่ายคลิปเขาตอนฆ่าครูใหญ่มา แต่ชองซานก็ไม่ยอมและพยายามจะวิ่งหนีออกจากห้องไป พอหนุ่มทรงผมขัดใจแม่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบวิ่งตามไปแล้วก็กระโดดใส่ชองซานจนตกจากตู้ไปอีกครั้งหนึ่งแต่ชองซานก็ปีนกลับขึ้นมาได้อีก และทั้งสองคนก็สู้กันอยู่แบบนั้น อย่างกับนักมวยลุมพินีบนหลังตู้ และเหมือนว่าตอนนี้ชองซานก็เหมือนจะเสียเปรียบซะแล้ว โดนบีบคอจนแทบหายใจไม่ออก เขาก็เลยตัดสินใจเอาโทรศัพท์เจาะไปที่ตาของพ่อหนุ่มทรงผมขัดใจแม่ นี่โทรศัพท์หรือมีดคมเหลือเกิน ยังไม่พอเขายังผลักพ่อหนุ่มทรงผมขัดใจแม่ตกลงไปโดนซอมบี้ลุมกินอีกด้วย หลังจากนั้นชองซานก็เตรียมจะวิ่งบนหลังตู้จนไปถึงทางออก แต่บุญปีนี้ของชองซานดันหมดซะก่อนพอตู้มันดันล้มมาทับตัวเขาติดแงกซะงั้น ชองซานก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามดิ้นรนแล้วก็หนีออกมาจากในห้องสมุดจนได้ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเขาก็ยังเจอซอมบี้นอกห้องอีก ชองซานก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหนีในท่อน้ำของโรงเรียน แต่ก็เกือบจะเสียท่าให้ซอมบี้ไป เพราะเขาโดนดึงขาอยู่แบบนั้น ทันใดนั้นเองแก๊งสี่สหายนักธนูก็ยิงซอมบี้ตัวนั้น และทำให้ชองซานรอดไปได้ แต่แก๊งสี่สหายและชองซานเองก็ยังไม่ได้เจอกันอยู่ดี แก๊งสี่สหายก็เลยตัดสินใจไปที่ห้องพยาบาล พอไปถึงก็เจอคอมอยู่เครื่องนึง แต่พอเปิดขึ้นมามันก็ดันใช้เน็ตไม่ได้ซะงั้น เพราะตอนนี้ทางผู้บัญชาการทหารได้ตัดการสื่อสารทุกอย่างออกจากเมืองไฮโยซันแล้วนั่นเอง ตัดมาที่แก๊งใหญ่ตอนนี้อนโจเอาแต่ยืนมองไปที่นอกหน้าต่างแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียวแบบนั้นเพราะเป็นห่วงชองซานซูฮยอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยพยายามเข้าไปปลอบเธอและทั้งคู่ก็ยืนคุยกันสักพักระหว่างนั้นเองอนโจก็เห็นเฮลิคอปเตอร์บินอยู่ไกลๆแล้วเธอก็เกิดไอเดียบรรเจิดขึ้นมานึกขึ้นได้ว่าจุนยองเคยสร้างโดรนที่ชมรมวิทยาศาสตร์เธอก็ไม่รอช้ารีบไปบอกกับจุนยองทันทีว่าให้ใช้โดรนตามหาชองซานแต่ปัญหาก็คือตอนนี้โดรนมันดันอยู่ในห้องแลบแล้วก็มีซอมบี้รอบนอกเต็มไปหมดอนโจก็เลยเสนอว่าให้ไปเอาโดยใช้เชือกปีนขึ้นไปเหมือนเดิมแต่ทุกคนก็ถึงกับคิดหนักเลยว่าใครจะปีนขึ้นไปเอานั่งเงียบกันอย่างกับป่าช้าหัวหน้าห้องนำลาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเธอเห็นด้วยกับอนโจเพราะนอกจากจะใช้โดรนหาชองซานได้แล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าข้างนอกเป็นยังไงพูดจบอนโจก็เสนอตัวขึ้นมาทันทีว่าเธอจะเป็นคนไปเอาเองเพราะเคยฝึกปีนเชือกมาทางด้านจุนยองก็บอกว่าตอนนี้โดรนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ต้องหยิบชิ้นส่วนบางอย่างมาประกอบเพิ่มด้วยแล้วก็มีเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่รู้เขาก็เลยจำใจต้องไปแต่พอหนุ่มร่างท้วมแดซูก็พูดเสนอตัวเองขึ้นมาแบบเท่ๆว่าเขาจะเป็นคนเสียสละไปเองอูจินที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบบอกทันทีว่าถ้าแดซูไปเชือกก็ขาดพอดีเกือบจะเท่อยู่แล้วหลังจากนั้นอนโจและจุนยองก็เริ่มปฏิบัติการพิชิตโดรนทันทีตัดมาที่พ่อตำรวจและหนุ่มยามที่ตามติดเขามาทั้งสองคนกำลังหาวิธีเอาตัวรอดแล้วก็ข้อมูลที่ครูอีบอกไว้ว่าวิธีแก้เรื่องซอมบี้อยู่ในโน้ตบุ๊กที่โรงเรียนไฮโยซันจะไปบอกกับคนอื่นให้ได้โดยที่จะวิ่งไปที่รถแล้วก็ขับออกไปพูดจบปุ๊บแจจุนก็วิ่งออกไปทันทีโดยไม่ถงไม่ถามสุขภาพหนุ่มยามของเราสักคำหนุ่มยามที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งตามขึ้นไปบนรถแต่รถมันดันใช้ไม่ได้ซะงั้นทั้งสองคนก็เลยวิ่งหนีกันทั่วเมืองชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้วก็วิ่งเข้ามาหลบในร้านไก่ทอดของแม่ชองซานที่มีฮีซูสาวท้องมาวางลูกไว้และตอนนี้เธอก็กลายเป็นซอมบี้ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหลบซอมบี้อยู่ในร้านก็ดันได้ยินเสียงเด็กร้องขึ้นมาแล้วก็ไปเจอกับลูกของฮีซูเข้าด้วยความเป็นพ่อพระของหนุ่มตำรวจเขาก็สั่งให้หนุ่มยามไปหานมในตู้เย็นมาให้เด็กกินแล้วก็นั่งอุ้มแบบนั้นทั้งวันตัดมาที่ชองซานตอนนี้เขารู้สึกกลัวมากเพราะว่าออกจากท่อระบายน้ำไม่ได้เลยซอมบี้อยู่ข้างนอกเต็มไปหมดจนเขาคิดถึงแม่และอนโจขึ้นมาทำให้ชองซานข้ามขีดจำกัดของความกลัวแล้วก็ระเบิดความบ้าคลั่งเป็นซูเปอร์ไซย่าถีบประตูออกมาจนซอมบี้กระเด็นไปและเขาก็วิ่งแหกปากหนียังกับ free running และเข้าไปหลบอยู่ในห้องดนตรี มาทางฝั่งของแก๊งใหญ่ตอนนี้อนโจก็ได้โดรนมาแล้วเรียบร้อยและพวกเขาก็เริ่มทำตามแผนในการบินโดรนดูทันทีทุกคนก็นั่งดูกันแบบตัวเก่งอย่างกับรุ่นนักร้องเดอะสตาร์เพราะแทบจะไม่เจอผู้รอดชีวิตอยู่เลยตัดมาที่แก๊งสี่สหายตอนนี้ทุกคนก็ได้ทำการเสริมเกราะที่แขนเพื่อกันซอมบี้กัดโดยการใช้ผ้าพันแผลพันจนหนาไม่ให้ซอมบี้กัดเข้าและแผนต่อไปที่พวกเธอจะทำก็คือไปที่ห้องซ้อมธนูเพราะตอนนี้ลูกธนูไม่พอที่จะหนีออกไปจากโรงเรียนได้และที่นั่นก็มีลูกธนูเหลืออีกเพียบหลังจากที่ทุกคนวางแผนกันเสร็จแล้วก็เริ่มกระโดดลงจากตึกไปทีละคนอย่างกับสไปเดอร์แมนพอโดดกันหมดปุ๊บโดรนก็บินมาปั๊บทั้งสองแก๊งก็เลยไม่ได้เจอกันอีกแล้วในที่สุดโดรนก็บินไปเจอชองซานสักทีทำเอาอนโจดีใจน้ำตาไหลออกมาเลยซูฮยอกก็ดีใจมากเนียนกอดอนโจไปหนึ่งทีแต่เหมือนว่าหัวหน้าห้องจะหึงซะงั้นแอบมีใจแน่ๆซูฮยอกที่เห็นแบบนั้นก็รีบปล่อยอนโจออกทันทีหลังจากที่ทุกคนรู้แล้วว่าชองซานยังมีชีวิตอยู่ทุกคนก็เลยตัดสินใจร่วมกันว่าจะบินโดรนออกไปดูข้างนอกโรงเรียนแต่จีมินก็ถึงกับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะเห็นภาพของพ่อแม่เธอกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วพอเข้าไปดูใกล้ๆก็ทำเอาจีมินปล่อยโฮร้องไห้ออกมาอย่างกับคนเป็นบ้าเลยทีเดียวและโดรนก็แบตหมดพอดีตัดมาที่เฮลิคอปเตอร์ของนักการเมืองตอนนี้มาถึงที่สถานกักตัวแล้วพอเข้ามาถึงนักการเมืองก็จะใช้ วี ไอ พี เข้าไปหาผู้บัญชาการแต่ทหารก็ไม่ให้ไปแถมยังโวยวายเสียงดังวันนี้เป็นคำสั่งให้ทำตามและต้องกักตัวเหมือนคนอื่นเหล่านักการเมืองที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าเดฟเลยทีเดียวหลังจากนั้นทหารก็พาแก๊งนักการเมืองมาที่ห้องพักและลูกน้องของนักการเมืองก็ไม่พอใจเพราะพวกเขาเป็นคนใหญ่คนโตให้มาอยู่แบบนี้ได้ยังไงทหารเลยบอกว่าตอนนี้ที่พักคือที่ที่สบายที่สุดแล้วเพราะคนอื่นต้องนั่งกับดินพ่อของอนโจก็เลยบอกว่าลูกเขารอความช่วยเหลืออยู่ที่โรงเรียนแต่ทหารก็ไม่ยอมให้ไปเพราะว่าต้องกักโรคแล้วก็เฝ้าดูอาการพูดจบเขาก็เดินออกไปตัดมาที่พ่อหนุ่มทรงผมขัดใจแม่หลังจากที่เขาโดนซอมบี้ลุมกัดแต่เขากลับไม่ได้กลายเป็นซอมบี้ซะงั้นเพราะเขาคือซอมบี้กลายพันธุ์ที่เหมือนมนุษย์ทุกอย่างแต่แค่ฆ่าไม่ตายเท่านั้นเองและตอนนี้เขาก็แค้นชองซานมากๆแถมเตรียมจะแก้แค้นอย่างสุดกำลังเลยทีเดียวมาทางฝั่งของชองซานที่หลบอยู่ในห้องดนตรีเขาก็ได้ยินเสียงเปียโนดังขึ้นเขาก็เลยรีบเดินไปดูแต่ก็เจอซอมบี้โดนเปียโนทับอยู่ไปไหนไม่ได้แถมมีกล้องวางไว้อยู่ข้างๆอีกด้วยเขาก็เลยหยิบกล้องนั้นมาแล้วก็เดินกลับไปหาที่นั่งโดยที่ไม่รู้เลยว่าแม่สาวเด็กเวรเสื้อชมพูอย่างนายอนแอบมองอยู่ในห้องเก็บอาหารตัดมาที่แก๊งใหญ่ตอนนี้ทุกคนกำลังนั่งเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ๆจีมินก็เกิดคิดสั้นจะกระโดดตึกจบชีวิตตัวเองซะงั้นทุกคนก็เลยรีบเข้าไปช่วยห้ามกันทันทีและอนโจก็พาจีมินเข้าไปปลอบกันสองคนในระหว่างที่ปลอบอยู่นั้นจีมินก็โดนกับปุ่มเปิดไมค์เข้าทำให้เสียงดังมากทุกคนที่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงกันหมดหัวหน้าห้องก็เลยรีบเข้าไปเช็คทันทีและพบว่าไมค์มันยังใช้ได้จริงๆระหว่างนั้นเองหัวหน้าห้องก็เกิดไอเดียที่จะหนีออกไปจากที่นี่โดยวางแผนว่าจะช่วยชองซาเสร็จแล้วจะไปที่ดาดฟ้าเพราะมีเฮลิคอปเตอร์บินไปมาอยู่ตลอดและที่สำคัญเธอจะใช้เสียงจากลำโพงล่อซอมบี้เพราะพวกมันจะวิ่งแห่กันไปตามเสียงหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มปฏิบัติการทันที โดยการเริ่มประกาศผ่านไมค์ให้ชองซานฟังว่าให้อยู่ที่เดิมห้ามไปไหนพวกเขากำลังจะไปช่วยเองพูดจบหัวหน้าห้องก็เอาซีดีมาเปิดแต่มันดันเป็นซีดีสอนฝึกนั่งสมาธิซะงั้นเล่นเอาแทบหลับกันเลยทีเดียวทางด้านแดซูก็เปิดประตูออกไปสังเกตการปรากฏว่าซอมบี้อยู่ตามลำโพงกันจนหมดเหลือแต่ซอมบี้โขกหัวตัวเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมไปเพราะมันน่าจะหูหนวกเลยไม่ได้ยินเสียงนั่นเองทุกคนก็เลยตัดสินใจเดินออกไปแบบเงียบๆระหว่างนั้นเองจุนยองมันก็ดันทำขวดน้ำหล่นดังเพ่งซะงั้นจนซอมบี้หันมาพวกเขาก็เลยใส่เกียร์หมาสับตีนแตกวิ่งหนีกันไปเหลือแต่ซูฮยอกคนเดียวเท่านั้นที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะเขาต้องคอยกันซอมบี้ไว้ให้ในขณะที่เขาเกือบจะโดนซอมบี้กัดพอหนุ่มทรงผมขัดใจแม่ก็ได้เข้ามาช่วยไว้พอดีและเขาก็ถามซูฮยอกว่าชองซานอยู่ที่ไหนเขาจะไปจัดการซูฮยอกที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าพ่อหนุ่มทรงผมขัดใจแม่คิดไม่ดีกับชองซานแน่ๆเขาก็เลยบอกให้พ่อหนุ่มทรงผมขัดใจแม่หยุดได้ยินแบบนั้นก็ทำเอาหนุ่มทรงผมขัดใจแม่ถึงกับของขึ้นเลยเพราะที่ผ่านมาเขากลัวซูฮยอกมาตลอดแถมเขาไม่เคยสู้ชนะเลยสักครั้งและตอนนี้เขากลายเป็นซอมบี้กลายพันธุ์แล้วเลยทำให้เขาไม่กลัวซูฮยอกแล้วก็โกรธมากที่มาสั่งให้เขาหยุดแบบนี้ทั้งคู่ก็ไม่รอช้าประเคนทั้งหมัดเท้าเข่าศอกใส่กันไปมาแต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ซูฮยอกจะสู้หนุ่มทรงผมขัดใจแม่ไม่ได้เลยจริงๆโดนบีบคอจนน่วมทันใดนั้นเองหัวหน้าห้องก็เข้ามาช่วยซูฮยอกไว้แต่เธอก็โดนหนุ่มทรงผมขัดใจแม่กัดไปแล้วก็กำลังจะโดนเล่นงานอีกครั้งซูฮยอกได้จังหวะก็วิ่งพุ่งใส่จนหนุ่มทรงผมขัดใจแม่ตกตึกลงไปแล้วก็รีบพาหัวหน้าห้องไปหาเพื่อนๆทันทีตัดมาที่แก๊งสี่สหายตอนนี้พวกเขามาถึงที่หน้าห้องซ้อมแล้วแล้วก็เข้ามาที่ห้องได้อย่างปลอดภัยทุกคนมีแค่ไอ้หนุ่มอ้วนเพื่อนของจีมินเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนซอมบี้ที่โดนไม้เสียบอยู่ล้มทับแล้วไม้ก็แทงเขาตัดมาที่ชองซานตอนนี้ทุกคนเข้ามาในห้องดนตรีได้แล้วและอนโจก็เตะสั่งสอนชองซานไปหนึ่งทีที่ไม่ยอมฟังอะไรเธอเลยและทุกคนก็เตรียมจะพากันขึ้นไปบนดาดฟ้าเหมือนที่วางแผนกันไว้โดยที่นายยอนก็แอบฟังและได้ยินทั้งหมดแต่ยังไม่ทันจะไปถึงไหนแค่เดินออกมาหน้าห้องซอมบี้ก็พากันวิ่งกรูเข้ามาทำให้พวกเขาต้องกลับเข้าไปในห้องอีกครั้งตัดมาทางฝั่งพ่อของอนโจตอนนี้เขาก็กระวนกระวายมากที่ออกไปช่วยลูกไม่ได้แม้จะพยายามอ้อนวอนขอให้นักการเมืองใช้อำนาจช่วยเขาแต่เธอก็ไร้อำนาจในนี้เหมือนกันระหว่างนั้นเองก็มีทหารเอาข้าวมาให้และเหมือนว่าพ่ออนโจจะสังเกตเห็นว่าเป็นรุ่นน้องของเขาเพราะว่าเคยเป็นทหารมาก่อนเขาก็เหมือนจะคิดแผนอะไรออกโดยการจัดการทหารสล่วงหมดเลยแล้วก็ขโมยชุดทหารมาใส่แต่ลูกน้องของพ่ออนโจก็ดื้อแล้วก็อยากจะตามไปด้วยตัดมาที่แก๊งใหญ่ตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าหัวหน้าห้องโดนกัดซูฮยอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกกับทุกคนไปว่าหัวหน้าห้องไม่ได้โดนซอมบี้กัดเพราะหนุ่มทรงผมขัดใจแม่เป็นคนไม่ใช่ซอมบี้ได้ยินแบบนั้นชองซานก็เลยบอกไปว่าหนุ่มทรงผมขัดใจแม่โดนซอมบี้ลุมกัดไปแล้วเขาเห็นกับตาและทั้งคู่ก็ยืนเถียงกันไปมาสักพักหัวหน้าห้องก็จะยอมออกไปจากห้องเองแต่ซูฮยอกก็ไม่ยอมบอกว่าเขาเชื่อใจหัวหน้าห้องว่าจะไม่เป็นซอมบี้พร้อมกับจับมือไว้แน่นแล้วก็พามายืนที่หน้าต่างแถมยังบอกอีกว่าถ้าหัวหน้าห้องกลายเป็นซอมบี้เขาจะโยนลงไปเองหลังจากเวลาผ่านไปสักพักอยู่ๆตาของหัวหน้าห้องก็แดงขึ้นมาแล้วก็เกิดอาการหิวอยากกินซูฮยอกขึ้นมา ซองชานที่คอยจับตาดูอยู่ก็หยิบขาตั้งฟาดไปสุดแรงแต่ก็โดนซูฮยอกแทนเพราะเขาเอาตัวมากั้นไว้ทั้งสองคนก็ต่อยกันจนอนโจต้องสั่งให้พอแล้วก็ดูหัวหน้าห้องดีๆว่าเธอไม่ได้กลายเป็นซอมบี้แถมไม่ได้กัดซูฮยอกอีกด้วยหัวหน้าห้องก็เลยเล่าให้ฟังว่าเธออยากกัดซูฮยอกมากและเธอก็จะยอมออกไปเองแต่เหมือนว่าทุกคนยังไม่ไว้ใจหัวหน้าห้องอยู่ดีซูฮยอกก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาเชือกมามัดมือเขากับมือหัวหน้าห้องเอาไว้จะได้ไปกัดใครไม่ได้ตัดมาทางฝั่งของตำรวจและหนุ่มยามตำรวจกำลังบอกแผนที่จะหนีไปจากที่นี่ให้หนุ่มยามฟังโดยจะเอาเด็กไปด้วยและวิธีก็คือขี่มอไซค์หน้าร้านออกไปและให้หนุ่มยามคอยตีซอมบี้ที่วิ่งเข้ามาไม่รอช้าทั้งคู่ก็เริ่มเอามอไซค์ออกทันทีแต่ยังไม่ทันจะได้ไปไหนก็มีเด็กอีกคนนึงวิ่งหนีซอมบี้มาอีกแล้วตำรวจก็เลยต้องช่วยเด็กไว้แล้ววิ่งกลับเข้ามาในร้านเหมือนเดิมพอพระจริงๆตัดมาที่แก๊งใหญ่ตอนนี้ทุกคนหิวมากเพราะไม่ได้กินอะไรกันมาเลยสองวันแล้วและเหมือนว่าชองซานก็นึกขึ้นได้ว่าในห้องนี้มีห้องเล็กๆไว้เก็บของกินอยู่ทุกคนก็เลยไปช่วยกันเปิดแต่นายยอนกลับล็อกประตูเอาไว้ไม่ให้ทุกคนเข้ามาซะงั้นทุกคนก็เลยล้มเลิกความคิดที่จะเปิดประตูแล้วก็มาอัดวิดีโอระบายความในใจเอาไว้ครั้งสุดท้ายเผื่อไม่รอดแทนตัดมาที่พ่อของอนโจตอนนี้เขาปีนกำแพงหนีออกมาได้แล้วโดยหลอกไม่ให้ลูกน้องเขาตามมาด้วยเพราะไม่อยากให้มาเสี่ยงอันตรายกับเขาแต่ในระหว่างที่พ่อของอนโจกำลังจะเดินออกไปก็ดันโดนจับได้ซะงั้นแถมยังโดนไล่ยิงจนกระโดดลงน้ำไปอีกด้วยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับ All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ตอนที่ห้าและหกเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย